ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man กันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเปิด กาชานะครับ หาล่าเกียโรเกียโรกันนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลาของ บ่ายโมง 20 นะในเกมครับแต่ว่า ในชีวิตจริงก็คือประมาณ เที่ยงครึ่งนะครับจะเที่ยงครึ่งแล้วมันเร็วกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ โอเคครับผมก็เพิ่งได้เข้าเกมเลยนะครับก็ดูจาก ท้าต่อสู้นะครับดูจากไอ้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับโอเค ดูจากตรงนี้ก็น่าจะรู้นะครับผมเพิ่งเข้าเกมเลยนะครับผมก็ ไปครับผมเดี๋ยวเราไป สุ่มล่าเกียโรเกียโรกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ID ที่3ของผมนะครับที่จะมาเปิดนะครับ ไปครับลุยกันเลยนะครับ Shadow เกียโรเกียโรว่ะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มของฟรีกันก่อนเลย ปีศาจ หน้ากากครับ ของฟรีก็เอ็นเนาะ ผมมีตั๋วดำอยู่ทั้งหมด313ใบนะครับ ผมดองมาเพื่อเปิดเลยนะเกียโรเกียโรนะครับผมรอบแรกครับ ออกไหมถ้ารอบแรกออกคือแบบ ดวงผมต้องดีขนาดไหนอะทุกคนคิดเอา นะครับประมวล ครับ <coughs> ประมวลสำเร็จ รวนแล้วก็มาที่กะโหลกของฉัน หนากว่าคนธรรมดาเป็นหลายเท่า Hammerhead ไอโรนนะครับ Hammerhead มาอีกตัวหนึ่งพวกเราคือมนุษย์โลกที่แท้จริงปีศาจใต้ดินมันอะ สวยเลยสุดยอด ไปต่ออีกที่10ใบ ประมวลต่อครับเยโรเกโรมา โลกใบใหม่ที่สร้างปีศาจเป็นหลัก20ใบ ไม่เคยเห็นคำพูดนี้มาก่อนเลยโอ้โห20ใบก็20ใบก็ออกเหมือนกันนะเนี่ย โลกใบใหม่ที่สร้างปีศาจเป็นหลัก ผมว่าใช่แน่นอนเกียโรเกียโรนะครับ20ใบก็ออกแล้วนะครับผม ใช่หรือเปล่า หัวเราะแบบ หัวเราะแบบ โหดร้ายซะจริงๆนะครับ20ใบนะครับ โอเค โอเคนะครับ20ใบนะครับก็ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ20ใบนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามา อยู่กันที่ ID 2ของผมนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะครับ หลังจากที่เราเปิด ID 3 ไปแล้วนะครับก็คือ20ใบเท่านั้นนะครับได้มานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อที่ ID 2ผมกันนะครับ โห ID นี้นะครับ ผมบอกกันเลยครับว่าไม่ได้เล่นเหมือนกันนะครับเพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ โอเค โหจดหมายผมยังไม่ได้รับเลยอ่ะโอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันก่อนนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ID 2บ้างครับว่าจะ โดนกี่ทีนะครับโดนกี่รอบนะฮะ มีกามูชิครับ ของฟรีนะ เฮ้ยผมมีอันที่10ไปว่ะ เดี๋ยวผมค่อยแก้แล้วกันนะครับ เปิดตัวดำไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดอันนี้กันโอเค เกียโรเกียโรไป เกียโรไป ควรรอกำลังเสริม แม็กไซฟ้า นะครับผม มาต่อไหมมาต่อไหม อาล้วนมาอีกแล้วครับเกียโรเกียโรต่อไปรอบที่2ครับ20ใบนะครับ กำจัด กอริลล่าไซบอก สแกนครบก็เปิด ฉันต้องการพลังมหาศาล เจรัต อันนี้หมดไปแล้ว30ใบหรือ40นะ ไปต่อ รอบที่4หรือ5ว่าจำไม่ได้นะ โอ้โหเกลือมา เต็มๆกอริล่าไซบอก เกลือจัดนะครับเกลือจัดเกลือจัด โอเคจะเปิด ทีละใบ10รอบ มา ปึ๊บ โอ้โหลิลลี่ 2ฟูเนลัส 3แทงท็อปแบ็คโฮไอ้ขี้โกง <laughs> 4มูเมงไรเดอร์ 5แทงท็อปไทเกอร์ 6แทงท็อปไทเกอร์ 7คาแมน 8คาแมนอีกแล้ว 9โอ้โหหาไม่ยากอายโยกลายมาเป็นฮีโร่แบบฉันสิ โอ้ยไม่ออกเลยโอเคครับกดทีละใบเสร็จเราต้องกด10ใบต่ออ่ะไป10ใบต่อ โอ้โหสีทอง สีทองยังไม่มาเลย กี่ใบแล้ววะเนี่ย กี่ใบแล้ววะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอไปดูนะกี่ใบแล้ววะ กี่ใบแล้ววะกี่ใบแล้ววะ59ใบ ไปที่69ไป โอ้โหอย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A อะไรกันครับเนี่ย โอ้ ID 2เกลือเกิน เปิดทีละใบครับ ทุกคนกำลังมองดูร่างกายฉันอยู่โอ้โห super dark โอ้โหนึกว่าโลกใบใหม่ หมดกันเลยหมดกันเลย หมดกันเลย เปิดต่ออีก10ใบ ยาวเลยทีนี้ยาวครับไหลไหลผมบอกเลยไหล ไหลไหลจน180ใบดูทรง ปูไฟ ปึ๊บ มาเกโลมาเถอะ เกโล เกโลสีทองโอ้โหจงติดตามค่าบุกโจมตี ราชาน่านฟ้า ราชาเกลือครับ กี่ใบแล้วไม่รู้เปิดเรื่อยๆเลย ขอแค่180ใบ โอ้ยกำจัดเหล่าฮีโร่ โอ้โหไอราชาเกลือ โอ้โห กี่ใบแล้วเนี่ยทุกคน100ใบแล้วเหรอ80ใบอีก80ใบ80ใบให้หมดนะ ไป เกโลมาไหม100ใบ สีทองไหม สุดยอดสีเหลืองไม่ใช่สีม่วงโอ้โหตอนนี้มองเป็นสีเหลืองสีทองหมดแล้วน่ะ ครับ ไปเกโล เกโลพวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้ว โอ้เกียโร เกียโรคำพูดอย่างนี้เหรอ โอ้โห ซูโกดวงปะเนี่ยซูโกปะเนี่ย โอ้โหเซลอยมาเลย เซลอย โอ้เซลอย ไม่โอ้โหจะได้ไหมเนี่ย เซลอยเลย ฮัลโหล โอ้โหเกลือจริง โอ้โหได้ super dark แล้วก็เซลอย ด้วง โอ้โหสติงเกอร์ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ถ้าคือ SSR ออกก็คือได้ 100% นะ เพราะว่า ถ้าตัวที่3มันจะได้ 100% นะครับ นี่ผมจะเปิดทีละ ใบนะครับ ผมจะเปิดทีละใบนะ นี่กามุชิ เผื่อจะได้ครับ บันบันแมน เจสไนกาย คามาคิริว เนกามุชิ สีทองไหม ดีแพส คามาคิริว ปึ๊บ พวกเราคือมนุษย์โลกที่แท้จริง ปีศาจกาครับ ไปต่ออีก10ใบ สีทองไหมโอ้โหขอแค่เราเป็นพี่น้อง อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหโคตรเกลือ โคตรเกลือ เกลือจริง เกลือจริงทุกคน กี่ใบแล้ววะเนี่ย ไม่รู้เปิดเรื่อยๆครับ ไม่ได้จำมาด้วยว่ากี่ใบนะ สีทองสีทองมาเถอะโอ้ยคนรอกำลังเสริม รอใครวะเนี่ย ไม่ต้องรอ บวกเลย โอ้โหกลุ่มฟูบุกิกำลังจะมีชื่อเสียง พายุนรกครับ
地獄の吹雪と言った方が
มาโอเคเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่าผมต้องเปิดอีกกี่ใบนะครับ ถึงจะได้การันตีอีก20ใบ ขอร้องขอร้อง ผมต้องได้ก่อนการันตีนะจริงๆอะ โอเคผมเปิดอันนี้แก้ไปก่อน ได้ถ้าได้ทองมาคือผมว่าไม่ออกแล้วล่ะเอางั้นอะ ม่วงมา ใครกล้าขยับตัวบูไฟ สวย20ใบสุดท้ายออกไหมออกเถอะ ออกเถอะออกเถอะหน้าออกเถอะหน้า อย่างน้อยอย่าเพิ่งได้ใจไป โคตรเกลือครับ แม่งไม่ได้สักตัวเลย เลือกทรงนะ
俺は外からここに来たんだ。
คุมโบ รอบสุดท้ายครับ ขอให้ผมได้นะครับ ไป รอบสุดท้าย สีทองมาไหม สีทองมาไหม ฉันคำไม่ออกหรอกนะ สุดยอดครับผม สุดยอดครับผมรับการันตีครับ เปิดไปปึ๊บ โอ้โหได้แล้วครับผมได้แล้วนะเกียโรอะโลกใบใหม่ที่สร้างปีศาจเป็นหลักโอ้โหได้เกียโรครับทุกคนผมได้เกียโรแล้ว สุดยอดครับ โคตรเกลือครับ บอกได้คำเดียวโคตรเกลือ นี่ไหนก็ได้อาชูล่าคาบุโตะละอัพเลย นี่ล่ะ อาชูล่าคาบุโตะจะ5ดาวแล้ว
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ไหนวะ นี่ครับเกียโร อัพให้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  อัพให้ อัพให้ไป ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้นี่เอาเลย ใช้เท่าไหร่วะ50 15 20 25ไปโอ้ยชิวๆ25มีต้อง50นี่กดแรกโชว์3ดาวโชว์ไปครับ เนี่ย <laughs> โอ้ย แลกดวงด้วยแลกดวงต่อด้วย แลกดวงต่อด้วย นี่ล่ะดวงขึ้น5ดาวไปดี สวย super dark ผมอยู่ไหนวะ ขออัพหน่อยขออัพหน่อย โอเคนะหลังจากที่เราได้เปิดไปนะครับก็คือเกลือร่วนๆเลย เกลือร่วนๆเลย180ใบได้มาตัวเดียวก็คือการันตี ก็นะครับผม ก็อย่างที่ว่านะครับก็มี ID 3 ผม20ใบได้คือดวงดี ID 2 180ใบไม่ได้สักตัวมาได้การันตี ดวงโคตร ลายนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย